ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสรินาสามะตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลริโก๋อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ค่ะสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะ มีการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา โดยการปลูกผักปลอดสารพิษในสถานศึกษา ซึ่งผลผลิตที่ได้เราก็นำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน แล้วก็ส่วนที่เหลือจาก อาหารกลางวันของนักเรียนแล้ว เราก็จัดจำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็มีการแปรรูปอาหาร มีการแปรรูป เป็นผักสลัดเพื่อให้ เด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง ได้กินอากินอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย โรงเรียนอนุบาลตำบลริโก๋และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลริโก๋ยังมีกิจกรรมการปลูกฝัง กิจกรรมการคัดแยกขยะให้แก่นักเรียนในสถานศึกษาโดยการให้นักเรียน นำอาหารที่รับประทานเสร็จแล้วมาใส่ในถังขยะเปียกที่โรงเรียนจัดวางในแต่ละแห่ง